นะจับมาอีพ่อดิเลยนะ นี่เลยพ่อจับให้เด้อ อืมไปใส่ จับมา จับมาอีพ่อนี่แล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จับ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  นี่ให้แมวจับให้นะครับพี่น้อง จับเลยลูก นี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งหนีดิพ่อให้จับให้ก่อน นี่มาแล้วจับให้พ่อก่อน นี่น่ะ นี่น่ะ ว้ายไม่ก็ได้ตัวใหม่ลูกแมวจับให้ โอ้ย โอ้ยอยากจะบ้าตาย ไอ้จ้า ขอบคุณจากคุณลูกแมวที่รักของพ่อ โอ้ย
น้องอะไร น้องอะไร
น้องมิกกี้จะลูกแมวผมครับ
น้องมิกกี้ไปนอน
ปฏิโท พี่แน่พ่อแม่พี่น้องคือมาให้คักให้แน่แต่ละน้องบัดนี้เนาะ บัดอดีรักเบิดสองพันกว่าเม็ดบ่ได้จักตัวเบิ่งดูเบิ่งดูอดีไก่ได้เนี่ยครับพี่น้อง เบิ่งดูเบิ่งดู โอ้ยน้องมิกกี้แมวข่อยได้จับให้นี่แหม คนจับบ่มีปัญญาได้ครับให้แมวจับให้ได้เลยว่าซั่น โอ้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 เดี๋ยวมาแลงเลี้ยงปลาทูเด้อ โอ้โอ้โอ้ยสะอ่อนแฮงเด้ ไอ้ดีไก่ข่อยเด้เนี่ย อ่ะแค่นี้ละครับผม